พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
สวัสดีป้าน้อยนะครับ
ครับครับครับ
ก็จากที่กองร้อยตชดนะครับนำชุดช่างนะครับมาช่วยซ่อมแซม บ้านให้ป้าน้อยนะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็วันนี้นะครับก็วันนี้ก็ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ ต่อไปก็ป้าน้อยก็จะได้ มีบ้านอาศัยนะครับที่แข็งแรงสวยงามขึ้นนะครับในส่วนของตชดก็ถือว่าเรามาดำเนินการ2วันเมื่อวานกับวันนี้นะครับก็วันนี้ถือว่าเป็นการส่งมอบบ้านให้กับป้าน้อยนะครับ 100% นะครับการดำเนินการเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ครับขอบคุณป้าน้อยครับ
ครับ อันนั้นก็คุณ พวกตชดที่มาสร้างบ้านให้ป้าน้อยสำเร็จ ด้วยหลวง ไปด้วยดี
ไม่ต้องถึงครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นพูดไม่ออก นะครับ
ให้ลูกเบาก็มีความสุข แล้วมีสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ
ครับครับขอบคุณมากครับป้าน้อยครับ
ไปไหนก็
นะป้าน้อยแข็งแรงแข็งแรงนะครับ
ได้ ครับ ครับครับ
มีอะไรให้ตชดรับจ่ายป้าน้อยบอกเลยนะเบอร์โทรก็
ครับ
ผมกับตชดพัทลุงก็ดีใจนะครับถือว่ามา
สร้างบ้านเลย
ซ่อมแซมนะครับ
ให้ป้าน้อยเจ็ดเลย
ให้ป้าที่เป็นผัวได้อยู่คนเดียวนะครับถือว่าวันนี้ก็ถือว่าสำเร็จนะป้าน้อยนะ
ได้ จ้าจ้าจ้า
ครับขอให้ป้าน้อยแข็งแรงนะครับ
จ้าขอบใจ
ครับผม